เอาเอกเอกเอกสวัสดีครับพบกับผมสางดินนะครับ ครับวันนี้ลูกค้าเพิ่น มา remap แล้วก็ เปลี่ยนท่อแทน cat นะครับ แต่ว่า เพิ่นให้แท่ง cat ออกนะครับ ใส่ตัวเดิมนะครับ นี่นะครับ มันสีบ่มี ใส่นะครับ แล้วก็ มีอุด EGR นะครับ2จุดนี่ครับแทนอุด ไปครับทำการถอดกันเลย ได้เลยครับแคท ตัวที่มากับรถนะครับเฮาถอดออกมาเลยนะครับ ถอดออกมาจาก ว่างนี้นะครับ นี่แคทตัวมากับรถครับ แล้วก็ นี่เป็น แคทตัวใหม่ที่จะใส่แทนนะครับ ตัวนี้เขาพาแล้วนะครับ ตัวมากับรถยังบ่ทันได้พา ตัวบ่ทันได้พาอันอยู่แท่งบ่ทะลุนะครับ ส่วนตัวที่พาแล้วนะครับอยู่แท่งทะลุ ไปครับไปประกอบกันเลยครับ ครับสำหรับแท่นแคทน้องก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝาของฝาขอบห้องก็สีประกอบเขาคือเก่านะครับ ขี่เขาด้านได้ครับไม่มีปัญหา สำหรับ EGR เขาก็อุด เป็นที่เรียบร้อยครับ ครับเช็คงานกันเลยครับ นะครับสำหรับแท่นแคทที่ เฮาแท่งใส่ออกแล้วหรือผ่าออกแล้วนะครับ เฮาประกอบเรียบร้อยแล้วไปฟังเสียงกันเลยครับ เสียงกสิประมาณนี้นะครับกสิบ่ดังเรียนเก่าปานใดครับ ไปครับพาเพิ่นไปลองรถครับ นะครับเอามาทำการอัดไฟกันเลยครับ เป็นรีโวนะครับ อัดไฟแล้วก็สิพาลูกค้าไปลองนะครับ เข้าใส่รัดไฟยังเป็นที่เรียบร้อยนะครับพาลูกค้ามาลองรถนะครับ เป็นจะได้ไอ้แลนดีกว่าเก่าวะ
โอเคหลายเลยอ้าย
ครับผม
แล่นดีกว่าเก่าเยอะเลย
ต้องเรียนนั่งพี่ เอ้า ครับสำหรับ รีโว เราก็ทำการเช็ค เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเราก็จะมาส่งงานลูกค้าครับ สำหรับรีโวคันนี้นะครับ เพิ่นมาเปลี่ยน ท่อแทนแคทนะครับ มาผ่าแคทก็ง่ายจ้ะ แล้วก็มี remap นะครับ เป็นสเต็ปใส่งานครับ ครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อได้ที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับร้านของเราตั้งอยู่ข้างตลาดเจริญศรีนะครับ ครับสวัสดีครับ